สวัสดีครับ ผมนายธนพลชีวินปิติ วันนี้ผมจะมารับหน้าที่รายงานสถานการณ์ประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 7-9 ธันวาคม 2564 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี สัปดาห์นี้มีกิจกรรมอะไรบ้าง ขอเชิญรับชมกันได้เลยนะครับ วันอังคารที่ 7 ธันวาคม เวลา 13 นาฬิกา นางสาวสุกัลยาแก้วสม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี เข้าร่วมกิจกรรมวัฒนธรรมรวมใจ ถวายความภักดี น้อมสำนึกเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2564 ประจำปีงบประมาณ 2565 ณ โรงละครแห่งชาติภาคตะวันตก จังหวัดสุพรรณบุรี วันพุธที่ 8 ธันวาคม เวลา 9 นาฬิกา นางสาวสุกัลยาแก้วสม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี เข้าร่วมการประชุมประจำเดือนหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อติดตามผลการปฏิบัติงานและบูรณาการการทำงานให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี ชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี เวลา 9 นาฬิกา นางรุ่งทองสมบัติเจริญ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนประสิทธิภาพการขับเคลื่อนจังหวัด ให้มีการทำงานที่มีผลสัมฤทธิ์สูง ประจำปีงบประมาณ 2565 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์แอปพลิเคชัน Zoom ณ ห้องประชุมพายแก้ว ชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายชัยวัฒน์ ชื่นโกสุม รองปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธาน และเวลา 15 นาฬิกา นางสาวสุกัลยาแก้วสม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี เข้าร่วมประชุมคณะทำงานทบทวนสิทธิ โครงการส่งเสริมและรักษาระดับการจ้างงานในธุรกิจ SME ระดับพื้นที่ ครั้งที่ 1 2564 ณ ห้องประชุมสำนักงานจัดหางานจังหวัดสุพรรณบุรี ชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายชูชีพ พงษ์ชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน วันพฤหัสบดีที่ 9 ธันวาคม เวลา 10 นาฬิกา นางสาวสุกัลยาแก้วสม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี เข้าร่วมงานวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทย จังหวัดสุพรรณบุรี ภายใต้แนวคิด Zero Tolerance คนไทยไม่ทนต่อการทุจริต ณ ห้องประชุมขุนแผน ชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี เวลา 10 นาฬิกา นางสาวสุกัลยาแก้วสม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี มอบนโยบายและชี้แจงหลักเกณฑ์เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับสถานประกอบกิจการ ที่สมัครเข้าร่วมโครงการส่งเสริมสถานประกอบกิจการ ให้มีระบบการบริหารจัดการที่ดี ด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงาน ประจำปี 2565 ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์แอปพลิเคชัน Zoom ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี ชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี และในวันเดียวกัน นางสาวสุกัลยาแก้วสม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี พร้อมเจ้าหน้าที่เข้าร่วมกิจกรรมวันดีเดย์ขับเคลื่อนการจัดขยะพลาสติก จังหวัดสุพรรณบุรี เนื่องในวันสิ่งแวดล้อม 4 ธันวาคม ณ บริเวณสนามหญ้าด้านใน อาคารศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายณัฐพัฒน์ สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน
ทั้งหมดนี้เป็นผลการดำเนินกิจกรรมประจำสัปดาห์ ท่านผู้ชมสามารถติดตามภารกิจและข่าวสารของสำนักงาน ได้ทางช่องทาง YouTube และ Facebook สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี หากท่านมีข้อสงสัยปัญหาด้านแรงงาน สามารถสอบถามได้ที่เบอร์ 035 535 392 สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน